อย่าเอามาติดอีก เข้าใจไหม มันสกปรก เล่นอะไรไม่รู้ โตแล้วนี่ อยู่ ป.4 แล้ว เล่นยังกับเด็กอนุบาล ไปแกะออกให้หมดเลย ไปเดี๋ยวนี้ อย่าเอามาติดอีก เข้าใจไหม มันสกปรก เล่นอะไรไม่รู้ โตแล้วนี่ อยู่ ป.4 แล้ว เล่นยังกับเด็กอนุบาล ไปแกะออกให้หมดเลย ไปเดี๋ยวนี้